ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ พบกับรายการครัวบ้านๆแหมเช่นเคยนะครับ ทุกๆวันนะครับ ทางแม่ครัวบ้านๆทั้งสองท่านนะครับ คือคุณนายปิ่นแก้ว นามวงศ์แล้วก็ คุณดำปัทมาพรนุชเปรมนะฮะแม่ครัวบ้านๆของเราทั้งสองคนนะครับ จะพาท่านทำอาหารเมนูอาหารเมืองเหนือครับ อร่อยรสเด็ดนะครับ แล้วก็เป็นอาหารวัฒนธรรมทางด้านอาหารของชาวเมืองเหนือล้านนาเฮานะครับ เผยแพร่ทางผ่านทั้งช่องYouTube นะครับ ของยุทธภูมินามวงศ์นะครับ แล้วก็ทาง Facebook เพจนะครับแฟนเพจของ เพจคนเหนือนะครับ ก็ทุกๆวันนะครับ มาปะกับท่านในรายการอาหาร เมนูอาหารเมืองเหนือล้านนาแล้วก็อาหาร ของภาคอื่นๆตัวนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เป็นเมนูอาหารพื้นเมืองเหนือนะครับ ทั้งสองรายการนะครับ รายการที่หนึ่งก็คือ ลาบคั่วนะครับลาบหมูคั่วนะครับพื้นเมืองเหนือเฮาแต๊ๆเลยนะครับ แล้วก็แฮมเมนูหนึ่งก็แกงมะน้อยนะครับ แกงมะน้อยใส่หมูนะฮะ มะน้อยก็คือบวบนั่นเองนะครับบวบเหลี่ยมนะฮะ อาหารทั้งสองรายการนั้นนะครับ แม่ครัวทั้งสองท่านนะครับ จะพาท่าน พาทำนะครับง่ายๆประหยัดประหยัดนะครับ แล้วก็ปลอดภัย ทั้งปลอดภัยสารพิษแล้วก็ปลอดภัยโควิด-19 ตัว เอาไปกันเลยครับ
สวัสดีเจ้าวันนี้
จ้าสวัสดี
ครัวบ้านๆมาปะกันแหมแล้วนะเจ้า
จ้ะ
วันนี้มีอย่างกินล้ำเหลือนะดำ
วันนี้เราจะแกงบวบนะคะบวบเหาะบวบเหลี่ยมอะคือของทางภาคเหนือภาคกลางเนาะบวบแกงบวบใส่กระดูกหมูและ หมูสามชั้นติดมันนิดหน่อยแล้วก็จะมีลาบหมูนะคะคือเราเตรียมไว้หมดแล้วเนาะรอแค่ ผสม
เราก็จะเอาไปคั่วเนาะ
แล้วก็แต่เราจะไม่กินดิบนะเราจะกินสุกนะคะแล้วก็จะมีผักแอมเหี่ยเนาะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำอย่าลืมนะคะแกงมะนอยวันนี้เราใส่น้ำปลาร้าด้วยนะคะคือแซ่บนัวของเราเราฝากด้วยเนาะคือยังขายอยู่นะคะติดต่อสอบถามได้นะคะต้มยำตำแกงได้หมดนะคะรสชาติเข้มข้นรับรองเลยค่ะ
เจ้า แกงมะน้อยใส่กระดูกหมูนะเจ้า
แกงบวบค่ะ
แกงมะน้อยบ้านเฮานะเจ้า
จ้า
คนเหนือของเฮากับลาบคั่วลาบหมูเมืองเมืองนะเจ้า
แอม แอมแอมพริกพริกพริก
พริกจีเจ้า
พริกจีหน่อย
โอเค
ค่ะ ค่ะเรามาตำพริกเราจะแกงบวบเนาะบวบเหลี่ยมอะค่ะ
เจ้า
หรือว่าทางเหนือเรียกมะนอยใส่กระดูกหมูและสาม
คือแกงมะน้อยแกงมะน้อยมะน้อยใส่กระดูกหมู หมู
ไม่ใช่สามชั้นเนาะมันเป็นประมาณว่าติดมันเนี่ยหน่อย
หมูธรรมดาเนี่ยเจ้า
ติดมันเนี่ย จะมีพริกนะคะ 5-6 เม็ดใส่ไปเลยค่ะอันนี้พริกมันไม่เผ็ดนะพริกเลยใส่เยอะนะคะ ใครจะใส่ตามก็ได้แล้วก็มีหอมกระเทียมแค่นั้นค่ะใส่ลงไปแล้วก็เดี๋ยวเราตำพอขลุกขลิกนะคะไม่ต้องแหลกนะคะเพราะเราแกง
ต่างเป็นอลูมูมับเนาะ
ใช่เราแกงแบบ
ทางเหนือเขาเรียกว่าอลูมูมับ
อารมณ์แบบ
อ่า ถ้าว่าถ้าคนบ่มักเผ็ดก็ใส่2เม็ด3เม็ดก็แล้วแต่นะเจ้า
ได้เพราะอันนี้เรา
จะมีกระเทียมเหีย
อิงพริกแล้วเนาะ
มัดหกหัว
เราอิงพริก เราอิงพริกแอมสำหรับคนกินเผ็ดนะคะ ถ้าไม่เผ็ดเราแกงอย่างเงี้ยสบายคนเฒ่าคนแก่กินได้นะคะอันนี้ก็ถ้าประมาณว่าถ้าย่ากินก็กินได้อยู่แต่ก็ยังมีเผ็ดนิดหน่อย จ้านี่นะคะเอาแค่บลกปกปักเนาะคะ
บลก ถ้าทางเหนือมันฮ้องเอาลกกักนั่นนะเจ้าคือ
แล้วก็เอากะปิ
แหลกพ่องบ่แหลกหลายเนี่ยเจ้ามันจะได้
ใส่แต่วันนี้เราจะเน้นตัวนี้นะคะ
น้ำปลาร้านัวๆ
น้ำปลาร้าแซ่บนัวของเรานะคะ เราใส่มอกแค่นี้พอค่ะใครจะแล้วแต่เนาะแล้วแต่คนชอบ
แล้วแต่คนชอบเจ้า
แต่เราจะใส่เท่านี้เราเน้นน้ำปลาร้าเรามากกว่าเพราะน้ำปลาร้าเราเข้มข้นแล้ว น้ำปลาร้าเราเข้มข้นยังไงก็ฝากด้วยนะคะเรายังขายอยู่เนอะ
ก็เดี๋ยวเขาก็ไป
นะคะเดี๋ยวเราไปน้ำเดือดเราก็ใส่เลย ค่ะน้ำเดือดแล้วเนาะแล้วพริกเราก็ตำเรียบร้อยละไม่ต้องตำแหลกเนอะ เอาแค่แบบนี่แค่นั้น
แต่เป็นบลูโคคักนะเจ้า
เป็นลกปกผัก
ทางเหนือเป็นท้องจะอัน
ลกปกปักไป ไม่ต้องแหลก
ตำมันต้องแหลกนะเจ้ามันจะได้
ใช่ใช่ ไม่ต้องแหลกเพราะเราไม่ได้แกงเผ็ดแกงอะไรนะ
แกงมันน้อยนะเจ้าทางเหนือเป็นท้องมันน้อยเนาะ
แกงบวบแกงบวบ
มันน้อยใส่กระดูกหมูกับหมูนะเจ้า
ทางบ้านพี่ จะเรียกแกงบวบนะคะ แกงบวบใส่จิ้นหมูใส่หมูติดมันและก็กระดูก เสร็จแล้ว
กระดูกมันเปื่อยแล้วเนาะเขาก็
กระดูกนี่เราไม่ได้ทำให้เห็นนะคะเราทำให้เปื่อยแล้วนะคะ
ต้มเปื่อยแล้ว
เราใส่ไปเลย นี่นะคะใส่เสร็จ ใส่เข้าไป
รอน้ำเดือดรอน้ำเดือดกันนะเดี๋ยวฟังเถอะ
นี่นะคะ น้ำเราเดือดแล้วนะคะ
แล้วก็เอาบวบ
เราใส่บวบแล้วแต่ใครจะหั่นยังไงเนาะแต่ทางเหนือเขาจะหั่นแบบนี้มันจะโอเคกว่านะคะ เราใส่ลงไปเลย เดี๋ยวเรารอเดือดนะคะ บวบใส่แล้วเห็นไหมคะบวบใส่แล้วเปื่อยแล้วนะคะ
เปื่อยแล้วเนาะ แล้วก็ใส่
ถ้าใครจะให้เปื่อยกว่านี้ก็ได้นะคะแต่พอดีว่ามันใส่แล้วเนาะกลัวมันจะเละเราใส่ผงปรุงรสคือมีเกลือนะคะเกลือกับร
เกลือกับเครื่องปรุง เครื่องปรุง
สดี เกลือกับรสดี ขาดไม่ได้นะคะแซ่บนัวเราเนอะ ก่อนนะคะ
ใส่สักปากเดียวนะน้ำนะอันนี้มันต้องเยอะ
ค่ะเขย่าก่อนนะคะยิ่งเขย่ายิ่งข้นนะคะ
ทัพพีหนึ่งนะจ๊ะ สักหนึ่งปากก็พอดีนะเจ้าเพราะว่าแกง แต่ถ้าเป็นแกงนอเขาต้องเน้นใส่เยอะหน่อย
ใช่แกงหน่อ
อันนี้
อันนี้สัก
ปากละ
ตะหลิว
ตะหลิวเดียวปากเดียวพอ
หนึ่ง ถ้าตะหลิวใหญ่ก็
พอด
สักครึ่งหนึ่งก็ได้
ีนัวๆ
เพราะเราไม่ได้แกงเยอะเนาะถ้าแกงเยอะสามารถเพิ่มได้นะคะเป็น2เลยเนาะเป็นเบิ้ลเบิ้ลนะคะ แล้วคราวนี้เรามาใส่ขั้นตอนสุดท้ายเลย
ใบโหระพา
ใบโหระพา แต่ถ้าใครชอบ
ทางเหนือเขา
อีตูหรือว่าแมงลักก็ได้กอมก้อก็ได้ไออย่างก็ได้นะคะ
ก้อมก่อ อ๋อ แต่เขาชอบใบนี่มันหอมดีเนาะ
เพราะว่าบ้านเราปลูก
มันหอมเนาะ
มันหอมค่ะ ใส่ได้หมดนะคะคือเพิ่มความหอมมันเฉยๆมันก็ไม่มี ก่อนเราจะเอา หมูสับ กับเลือดลงไปเราเอาเลือดลงไปก่อนนะคะ เสร็จปุ๊บจะมีเครื่องเทศกับผงปรุงรสนะคะ ใส่ลงไปเลย ทำน้อยก็ได้
หมดเลยหมดเลย
แต่พริกนี่เราไม่ต้องยังไม่ต้องเยอะเนาะ
แบ่งครึ่งกัน
พริกนี่
พอดีรู้สึกว่ามันจะเผ็ดไปหน่อย
พริกนี่จะเผ็ดหน่อย
พอละพอละ
คนเสร็จปุ๊บนะคะคือเราปรุงไปในนี้แล้วเนาะแล้วก็เอาหมูที่เราสับกับ
เครื่องใน
ผักไผ่นะคะ
เครื่องในผักไผ่หอมด้วน
คนให้เข้ากันเลยเนาะ
แล้วเครื่องในที่ต้มสุกแล้ว
ใช่แต่เดี๋ยวเราคนหมูก่อน นี่นะคะ
อันนี้ลาบหมูแบบเมืองๆเนาะ
ลาบหมูแบบเมืองๆค่ะ
เอาบ่ต้องมีอย่างเนาะ
ที่เราไม่สับให้ดูอะไรไม่ใช่อะไรเนาะเรามันมี2เมนูเนาะเราประหยัดเวลา เราก็เลยเนี่ยเราเตรียมแล้วเราแค่สูตรให้ดูพอ
แล้วก็เครื่องใน
เป็นอีกเมนู เครื่องในต้นหอมนะคะ
เครื่องใน ต้นหอม
ผักไผ่หอมด่วนใส่ลงไปเลย
อันนี้แล้วก็กินเป็นคั่วนะเจ้า
ค่ะกินเป็นคั่วเดี๋ยวเราจะคั่วกันนะคะ เราจะเจียวหอม เจียวกระเทียมก่อนนะคะให้หอมๆกันนะคะมาเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการเจียวเราเน้นการสุกนะคะ
กระเทียม
นี่ เราใส่น้ำมันลงไป
นิดหน่อยนะเจ้าไม่ต้องใส่เยอะมันจะเลี่ยนนะ
เรารอให้มัน
เจียวกระเทียมหอม
ใช่ เจียวกระเทียมให้หอมก่อนนะคะ เจียวให้เหลืองเลยเนอะ ใส่ลงไป โอ้ เอา
กดใหม่
ไปตั้งอย่างท่านอ่ะ
หมุนใหม่ หมุนอีกหมุนเพิ่มอีก นั่นนะ
นะคะเจียวกระเทียมให้เหลืองเลยเนอะ ถ้ามันเหลืองมันจะหอมแล้วเราเอาลาบหมูเราไปคั่วใส่มันจะแบบสุดยอดมากเลยค่ะความหอมมันจะเข้มข้นมาก
คั่ว ต้ม
เหลืองหอมแล้วนะคะ เอาหมูที่เรา ผสมกันเรียบร้อยลงไป เราไม่เน้นกินดิบนะคะ เราคั่วให้สุกเลย เพราะเราไม่เน้นดิบเนาะ
นี่นะ
เราคั่วให้มันสุกเลยนะคะเพราะเราอากาศเนาะเราช่วงนี้ด้วยเราเอาให้มันสุกเลยแล้วถ้าใครไม่ชอบน้ำก็ไม่ต้องใส่น้ำนะคะผัดน้ำมันอย่างเดียวก็ได้ค่ะแต่อันนี้เราจะใส่น้ำคลุกคลิกเนาะไว้จ้ำข้าวเหนียวจ้ำข้าวเหนียว
แล้วก็ข้าวเหนียว ล้ำๆนะจ๊ะ
เดี๋ยวคั่วให้สุกก่อนเนาะเดี๋ยวมันจะคาย แป๊บนึง นะคะเราเน้นสุกเข้าว่าเนาะ โอเค นี่นะคะที่เรา
มาใส่แบบคลุกคลิกเนาะ
ผสมเนาะเสียดายมัน โอเคคราวนี้รอเดือดเราก็มาชิมด้วยกันนะคะ
มากินข้าวแต่กันมีอย่างล้ำเหลือนะดำ
จ้าซูมไปใกล้ๆหน่อย
คือ
แกงบวบเหลี่ยมนะคะของทางภาคเหนือเนาะใส่กระดูกหมูแล้วก็ใส่หมูติดมันนิดหน่อย แล้วก็จะมีลาบคั่วลาบหมูค่ะ ลาบหมูคั่วแล้วก็จะมีพริกจีหน่อยเนาะแล้วก็มีข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
อุ่นๆแล้วก็มีผัก
ผักกับลาบ
อร่อยชัวร์ต้องแซ่บนัวของพวกเรานะคะวันนี้เราก็ใส่เนาะในแกงบวบต้มยำตำแกงได้หมดติดต่อสอบถามได้นะคะ6 ขวดขึ้นไป ส่งฟรีนะคะเรายังขายอยู่นะคะติดต่อมาได้เลยนะคะ
จ้ามากินข้าวด้วยกันนะเจ้า
จ้า
ครับตอนนี้ก็ได้เวลารับประทานอาหารแล้วนะครับ เมนูวันนี้นะฮะ ลาบหมูคั่วนะครับเมืองเหนือเฮานะครับ แล้วก็ แกงบวบเหลี่ยมหรือว่าแกงมะน้อยนั่นเองนะครับคำเมืองนะครับ ก็ ทางเพจคนเหนือนะครับ โดยเฉพาะรายการครัวบ้านๆนี้ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ ท่านทุกๆท่านนะครับ ที่ชมรายการนี้นะครับ มาร่วมรับประทานอาหารด้วยกันนะครับ กับข้าวเหนียวอุ่นๆฮ้อนๆนะครับ กินกับลาบคั่วลาบหมูคั่วแล้วก็แกงมะน้อยหรือว่าแกงบวบเหลี่ยมนะครับ เราไปทานอาหารด้วยกันดีกว่านะครับ สำหรับพรุ่งนี้นะครับจะเป็นเมนูอะไรอย่างนั้นนะครับ เชิญทุกท่านนะครับ ติดตามรายการครัวบ้านของเราต่อไปว่าพรุ่งนี้จะเป็นเมนูอะไรอย่างครับ อย่าลืมนะครับ